ที่ว่าการอำเภอจากประกวดคนดีเด่น วัดจากน้ำหนักใจด้วยตาชั่งจิตใจ นายทุนใหญ่ขึ้นตาชั่ง ผลออกมา 80 กิโลกรัมของบุญคุณ เสียงข้าราชการฮือฮา โอ้โห หนักใจมากครับท่าน แล้วชายหัวโล้น เจ้าของคาเฟ่เล็กๆ เดินขึ้นไปเงียบๆ คนมองงงๆ ร้านกาแฟเล็กๆ จะหนักใจได้ยังไง เครื่องค้างไปพักหนึ่ง แล้วขึ้นข้อความว่า ไม่สามารถวัดได้ คนอึ้ง นักข่าวกรูเข้าใส่ พี่ๆ หมายความว่าอะไร บางอย่างไม่ต้องมีน้ำหนัก แต่ก็หนักแน่น พอจะเปลี่ยนใจคนได้ครับ ผู้ชนะคือนายทุน 80 กิโล เสียงปรบมือเบาเหมือนลมผ่าน ชายร้านกาแฟเดินกลับร้านอย่างเงียบๆ 1 ปีต่อมา ป้ายหน้าศาลากลางถูกเปลี่ยนใหม่ เขียนว่า ใจหนักเท่าไหร่ อยู่ที่คนจำ ภาพชายชั่งกาแฟติดอยู่บนแผ่นเกียรติคุณ ไม่ใช่เพราะน้ำหนัก แต่เพราะทุกคนหนักแน่นในใจที่เขาเคยให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใจดีไม่จำเป็นต้องชั่ง แต่จำได้